สวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านในโพธิเนาะใช่ไหมกดติดตามเลยเนาะล่าสุดใน FC เรากำลังจะไปไหนกันนี่
นี่นี่ตัวพิงคือกัปตันในตัวจะพิงอันนั้น
ใช่ เห็นไหมผมทำให้ดูอยู่นี่
ใช่
อืม
อยู่กับตันโดนด่าตลอด
อะไรนะ
ชินแล้วเมียบอกว่าชินแล้ว
ขนาดทำ
ล่า ล่าสุดใน FC ทุกท่านนะผมก็
อะไร
ไปกันหลายคนเนาะ
ขนาดทำตัวอย่างให้ดูยังไม่ทำตามเนาะ
หมดรถนี้หน้าตาดีอยู่คนเดียวเนี่ย
ล่าสุดใน FC ทุกท่านเรากำลังจะเดินทางไปไหนกัปตัน
น้องไอ้อะหน้าตาดีอยู่คน โอ้ที่เหลือดูไม่ได้
กัปตันเผยหน่อย
ฮะ
เผยหน่อย
วันนี้เหรอ
ใช่
เราก็จะไปตรงจุดหน้างานที่เราไปตรวจไว้เมื่อวาน
วันนี้เราเมื่อคืนหลังที่เราประชุมกันแล้วเนาะ
ครับผม
ปรึกษา
ประชุมอีกแล้ว
ปรึกปรึกษา
หารือ
รำคาญ
ปรึกษา หลังที่เราปรึกษาหารือกันเนาะ
อืม
นะครับแต่ละคน
จะแลบลิ้นไหมกางเกงอ่ะ นั่งดีๆ
แต่
ผมนั่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะเนี่ย
พี่เดเอาเอาเอา
พี่เดต้องจัดแล้วหลังงานนี้
แต่ แต่ละคนเนี่ยมีความไม่สบายใจมีความกังวล
เราไม่จัดเราเบื่อ
โดยเฉพาะ ช่างพง ช่างพงบอกว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย
เหรอ
ช่างพงนอนไม่หลับเลย
ผมหลับสบายมาก
ช่างพงบอกว่าผมคิดทั้งคืนเพราะเมื่อเช้าพวกทุกคนยังไม่ตื่น เมื่อเช้าทุกคนยังไม่ตื่น ผมกับช่างพงเนี่ย ตื่นมาก่อนเพื่อน
คิดออกคลิป
ก็เลย
ใช่ไหม
คุยกันงองแงงงองแงงช่างพงบอกผมไม่สบายใจในปุถิ
ทำไมยกกล้องสูงจังล่ะพี่นาย
อ๋อเพราะว่า
ผมไม่สบายใจ ช่างพงบอกงี้นะครับ
ทำไมกระเป๋า
ใช่ ผมไม่สบายใจช่างพงบอก ผมเนี่ย คิดเห็นตัวเองอยู่ในภาพนั้น
อืม
หลังจากที่เราไปดูสำรวจบ้านคนที่ไม่มีโอกาสนะเนาะนะครับนะยังไม่มีใครมอบโอกาสให้นะครับ ช่างพงก็เลยบอกว่าสงสารเด็กน้อย สงสารเด็กเด็กผู้หญิงคนนั้น
เด็กน้อยตาดำๆ
ใช่น้องชื่ออะไรไม่รู้ลืมแล้ว
น้องน้ำตาล
น้องน้ำตาล สงสารน้องแล้วก็ลูกลูกชายอีกคนหนึ่งก็ต้องไปทำงานต้องต้อง
ใช่หยุดเรียนน่ะ
ต้องหยุดเรียนเพื่อไปทำงาน
สองเดือนบ่
drop เรียนเพื่อไปทำงานหาเงิน
drop เรียนเอาไว้เพื่อไปทำงานหาเงินนะครับ เราเคยผ่านจุดจุดนี้มาก่อน เราก็เลยเข้าใจนะ
คุณ
เราก็เลยเห็นใจนะครับ วันนี้ช่างพงบอกไปเราไปแต่เช้าเลย
ไปซื้อกับข้าว
ฮะเราไปดูบ้านหลังนั้นอีกทีหนึ่งแต่ไปรอบนี้มีเซอร์ไพรส์ยังไม่บอกว่ามีเซอร์ไพรส์อะไร รอดูในคลิปถัดไปเนาะ
มา
เพราะว่าเราไปรอบนี้ไม่ธรรมดา เราไม่ใช่แค่ไปถามไถ่ เราไม่ใช่แค่ไปดูเฉยๆใช่
เราอาจจะลงมือเลยหรือเปล่า
ยัง
อ๋อเหรอ
ใช่ แต่ไปรอบนี้เรานัดผู้หลักผู้ใหญ่
เออเผยแล้วนี่
ยัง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 ผู้หลักผู้ใหญ่เฉยๆแต่ยังไม่บอกว่าเป็นใคร เรานัด เรานัดผู้หลักผู้ใหญ่
เอาอีกแล้ว
นะผู้หลักไม่ใช่ มันไม่รู้ว่าเป็นใครเราอุ้ยลงจากรถสวย
ไปเลยยาวๆไปเลย
อุ้ยทำแบบนี้ดีกว่า
อุ้ยสวยมากเลยบ้านหลังนี้น่ะ
ใช่ว่าจะทำแบบนี้เลย เรานัดผู้หลักผู้ใหญ่เอาไว้
อีกแล้วเหรอ
ใช่ไม่ได้เผย
ย
นะอยากให้ FC ติดตามเราดูว่าเรานะครับ
นัดผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่เหรอเรางานผู้หลัก
ท่านนี้เป็นใคร แล้ว เราจะลงมือ ในเร็วๆนี้ ลงมือทำอะไรไม่รู้ แต่ต้องรอดูนะข่าวดีแน่นอน
ฮะข่าวดีโอเค ตั้งชื่อคลิปนี้เลยแล้วกัน
ข่าวดีแน่นอนที่เราขึ้นรถไปเนี่ย ใช่อย่าอย่าอย่าบังหน้า เออ
เสียงดังไรเขาจนแนมเลย
เออ เห็นไหม
นะ
นี่ต้องให้ผมบอก
ผมบอก
คนดัง
ตลอดเลย
ผมบอกตรงเลย
ใช้เสียงรถดังไหม
เรานอนไม่หลับกันเมื่อคืน
หลับผมหลับดีมาก
ผมหลับสบายอยู่นะ
เรานอนไม่หลับเพราะว่าเราคิด เราเป็นห่วง
แต่คุณนอนไม่หลับ
นะ
นอนไม่หลับแต่คนแบบ
โอ้
กระจาย
นอนหลับแล้ว
หลับสบายเลย
จะนั่งเหมือนคนอื่นก็ไม่ได้เนาะ
เหมือนขี้จะไหลเลย
นั่งท่านั้นน่ะมันที่ไม่ได้
อ่ะ ก็แก้ข่าวดีแต่เพียงเท่านี้ FC เดี๋ยว รอ รอไปถึงสถานที่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าข่าวดีที่ว่าเนี่ย เรานัดใครเอาไว้นะครับเอาฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าลมแรงนะครับ FC ทุกท่าน สวัสดีครับ